ครับคู่ระหว่างนั่น Liquid แล้วก็ คุณด้าผมเห็นก็ซัดกันแล้วหนึ่งต่อหนึ่งฮะ อยู่ข้างในยิ้มแย้มแจ่มใส นายนิชาผมเลื่อนมา เสียไปครับผม แอโรยัดมาคอมโบครับแบบนิ่มๆเลยทางด้านฝั่งนายครับร่วงไปฮะ อีเทอร์ดึงปุ๊บแอโร่ปั๊บเลยฮะ แตกพ่ายไปอีกแล้วฮะทางด้านตัวของฝั่ง จุนจ้าผมจี้นั่นนายรัวๆแบบนี้ เดือดเกินไป หอยมาสปิดเปิดมารวบเลยครับ มิเก้
Radiant's bottom tower is under attack.
มิเก้มิเก้ม้วนข้ามขอบไปฆ่าตัวตายขี้ป่าซะหน่อยครับโอ้โห ฆ่าตัวตายขี้ป่าได้ครับเกมเริ่มมาแล้วตอนนี้ เน็ตไล่มาครับซักซ่าฝั่งเงินบ็อกซี่ถอยก่อนฮะ สาซ้อมหยอดหรือเปล่าโดดออกไปครับแอโร่กับหลังมาครับบ็อกซี่ เหยียบจุดกราฟมาครับแล้วก็โดดหมดไปแล้วท่านบ็อกซี่ครับร่วงไปฮะ สองต่อสองก็เข้ากันแล้วตอนนี้จุนด้าแล้วก็ฝั่ง Liquid ครับ บายดิ้งไลท์ครับดึงมาครับแล้วก็ทันครับ เซเชนล็อกไปแล้วก็อิลูมิเนต เวมาโย่ไปครับเซเนคิง เสียบอกเป็นหนึ่งทีครับทางด้านฝั่งนิชาเกสเนคิงได้ครับไคกันแบบสุดๆเลยครับตอนนี้ นายอีเทอร์มาไม่เจอใครครับ เอ็นฟอร์ชิงไปแล้วซีเนเตอร์ดึงมาใส่เดอร์ซักซ่าครับ จัดหนักเลยอิเซเนียไปดึงไหลมาก็ไม่ช่วยครับ
Radiant's middle tower is under attack.
แล้วด้านผม เมเก้ก็ เมเก้ก็เป็นทางตัวฝั่งเซคิงครับ โดนเมเก้จัดการ นี่เรียกแบบช่องหลัก มิเค
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
เปิดมาเป็นซิงฟิลเต็มระบบครับอินเซเนีย
Is under attack.
เรียบร้อยฮะ
Radiant's top tower is under attack.
โดนไปครับใส่นะครับลูดไปครับโอ้โหดึงติดเฟียมา ทำสวยเลยครับซีเนเตอร์ดึงได้งดงามครับทางด้านฝั่งอินเซเนียฮะ พลิกชอบเลยไม่ได้
Dire's middle tower is under attack.
เข้ามาดึงอะไรกันเนี่ยดูมอัดไปเลยฮะแบบไม่สนใจ ใส่ไปที่ซักซ่าผมเอ็นเรดเปิดไล่จี้มาหรือเปล่าฮะ ไซเลนเปิดหรือเปล่านากานากาโดนลูดไปผมยังไงดีเชนฟอร์สมาแยกล่างรับเชนฟอร์สไปครับเชนฟอร์สก็ชิงยับยับครับผมชิงกับทางด้านตัวของฝั่งไฟบอสสปีดครับผมเข้าผิดจังหวะก็แบบนี้ระเบิดหมดเลยครับทางด้านฝั่งทูด้าฮะ เสียนากาแล้วโคโต้ไปครับ แน่นเครื่องครับตอนนี้ทางฝั่งไมเก้ครับผมตบ tower ระเบิดไปเรียบร้อย
Radiant's courier has been killed.
เปิดมาครับอินฟราเรดขอไปกลิมเมอร์ลงมาฮะซักซ่า ดูมยังไงดีพยายามจูโดนป่วยด้านใส่ฮะ เข้ามาจี้ด้านออกโอ้ตบสตันมาดอกนี้ครับเมเค แล้วก็เดียวอัดเข้ามาปาดมาย้ำต่อดูมอัดลงไปที่ด้านฝ่ายบริมาเตอร์ครับไม่ให้แปลงร่าง มีสหายพายมอสเปนบีเคบีเปิดบทหลับคาหลับเลยวะฮะตบยับๆไปแล้วเชนฟอนโบจะนะครับครับอีเซเนียมาแบบสวยจัดครับแล้วด้านตัวของเมเคก็หลุดรวบตายไปเลยหรือเปล่าครับเอ้าเติร์ดทีครับผมแยกล่างในทันครับแล้วฟีซิงฟิลเปิดมาแบบเต็มระบบใส่หนักจากเต็มเออร์ซ่าเสียเดินเอชิซอมีมอร์ทอมามีหน้าละต้องแลกโคโต้ของนั้นไปได้ซื้อเกิดมาส่วนเรื่องฝั่งนายยืนไม่ไหวครับเจออินฟอร์เบสครับ มานาบอลแล้วนิชาตามจี้ขยอดดิสซิปิเลตครับผมลงเข้าหลุมโลชาแล้วก็จุกแล้ววาวกลับไปได้บอลที่นั่นฝั่งนายบ็อกซี่โดนไซโคนตัดกระโดดถอยมาครับบ็อกซี่ครับ ทางด้านตัวของฝั่ง Liquid ครับก็เสียเออร์ซ่าแบบค่าย้ำครับ จากจังหวะที่เปิดมาจากด้านเอจิสแล้วก็รุ่นฝั่งบ็อกซี่ครับร่วงไปดับเบิลคิวนั่นสกิตเตอร์ตามต่อด้วยเซเนียเซเนียวาร์ปกลับไปได้ฮะ ชิวการมาดูมัดไปครับรอบนี้แอโร่ตามฟลอปได้ดีครับแต่ว่าจะปิดลงหรือเปล่านากาเปิดหลับเซฟได้สวยครับโอ้โหสกิตเตอร์คนเดิมรำนั้นมาครับ ยังไงต่อ
Radiant's bottom
ไหลขึ้นไปมีวาลสวนมาจังหวะนี้ธนุครับเหยียบไปครับไพมอสปินมีครับผมเดินขับไปก่อนครับเธอตัวที่ทรีดีซิเบตครับผมอัดแนวหน้าไล่ลวงครับนายเหยียบมาวอลซอครับแบบนี้ครับซินิเตอร์ดึงไว้แรมแมนกระแทกเขายับต่อถึงด้านฝั่งนายร่วงไปครับเอาจังหวะพลิกขึ้นเหมือนกันฮะ อิลูมิเนตเวฟมาครับซักซ่าถอยครับยาวสแปมก็ตอนนี้หน้าตัวของฝั่งสเตกิครับผมลงมาครับคริสโนวาแล้วตอนนี้ครับสกิตเตอร์สกิตเตอร์มายามดึงไว้ บี เค บี เปิดมาอินฟินิเมตเขาขอไปครับเทนไซ ไพมอสปีดกำลังจะหมดเวลาครับผมตามจี้เข้ามาครับเตอร์ที่ทรีด้านของไซกระโดดถอยออกก่อนฮะแล้วก็ชิวการครับวิ่งพุ่งกันยาวๆฮะ
Radiant are scanning.
Radiant's bottom
โมมาลูดไปครับเซนสเน่ แอโรซันลงต่อวันนี้ แรมนั้นเปิดผ่านกระชากไปครับผมดานากาเปิดหลับครับผมแต่นี่ บี เค บี ผมกัดฟันตีเดินฝั่งสเน่ไปได้ครับ ไล่ตามจี้ย้ำต่อเซนเตอร์ทีประคองเตอร์ทีไปครับเพราะว่ารับดูมไปแล้วฮะสลิเชนถึงจับล็อกมาได้สวยและแอโร่มาฟอรับเต็มหัวไปครับแบบนี้ใส่หนักครับผมแล้วก็เชนฟอร์ก็ชิงกันไปท่านนายครับพยายามจะใช้ในแนวหลังแสนดีเซเนียเสาของเนินฝั่งลีครับก็ชิงย้ำต่อครับไม่ชิงรัวๆสกิตเตอร์โดนอินฟลูเบตไปแล้วเรียบร้อยละลายไปครับทางด้านนายบอกเสียด้วยไอจีโซมิมทอพยายามจะหนีครับแต่มันบ็อกซี่เห็นครับกระโดดมาอุกซิลโทเทมแล้วก็แรมนั้นมาอินฟลูเบตเหยียบไปครับบอลซ้อมแยกล่างหลบบอลซ้อมด้านตัวของฝั่งนี้ครับนายครับแตกพ่ายไปฮะ
Radiant's bottom
หมดดงครับผมซันดราครับเสียไปสี่ตัวเสียเอจิสด้วยฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
ทำ damage ไป แปดพันหนึ่งร้อย ครับถึงด้านตัวของเมคเค สกอร์เป็น สิบแปดต่อหก ครับเงินนำอยู่ ยี่สิบเอ็ด เค ฮะชิวากาศดีเทคไปกระโดดเข้าใส่เออร์ซ่าลูดสองครับจังหวะนี้ลูดตีสเปซไปแล้วเปิดมาครับทางด้านอากาศรวมไม่ได้ผมฝั่งนี้เปิด บี เค บี ไทยไปเลยครับ ซักซ่าโดนวอลซ้อมอินฟลูเวตตีย้ำต่อเหยียบวิ่งแดงมาอีกหนึ่งที่ อิเซเนียจะเข้าไปหน่วงครับผมทางด้านตัวของฝั่งเซนเตอร์แอโร่มาผิดเหลี่ยมนิดหนึ่งกระเชนฟอร์ชิงกันไปวางหน้าตกไอซ์ไฟครับผมรั่วครับทางด้านฝั่งสกิตเตอร์ฮะ
Has been killed.
pick off กันแบบมันๆครับทางด้านฝั่งทีม Liquid ฮะ ไหลก็มาครับชีวากาครับจังหวะนี้ เน้นๆไปครับทุบยับต่อครับที่ซักซ่ามาซักซ่าครับ ยังไงครับ ยังถอยได้ไหมเอ่ยวาร์ปกลับไปแล้วครับแรมนั้นมาจังหวะนี้ครับจี้เข้าไปครับ นีชารับสตันใหญ่รวบมาทางด้านเออร์ซ่าบอลลูดยับๆใส่ทางสกิตเตอร์ครับแตกพ่ายครับผม และดูครับทางฝั่งเตอร์ดี้ทรีครับเกือบเป็นลมฮะ ถอยกลับก่อนครับ ไพมอลสปิดไปแล้วด้วยครับบ็อกซี่ก็ฉกเล่นวิสตอมรูนไปฮะ วัวในไอ้กล่าวฮะ ใส่ก็ไหลมากริมเมอร์ไปครับสันใหญ่ไปครับเมเคเหยียบวอลซ้อมครับต่อสิริชัยถึงจับลองไว้แล้วเดก็ฉีดไปครับแล้วลายคู่ครับซักซ่าสเน่ มีวอร์ดดักตรงนั้นครับและอีกห้าวิครับโรชานเกิด ฟูเรไปแล้วก็ดูเดก็ฉีดครับผมท่านนายครับหายไปเลยฮะ พี่ไซครับผมจัดหนักเพื่อสิ่งนี้ ลางปอมเซิร์ชดีครับทางด้านโนของฝั่งสกิตเตอร์ผม
Roshan has fallen to the Radiant.
เอจีเซวิเข้าไปอ้าวนากาเปิดละมา ขโมยชีตไปอ้าเอจีด้วยอ้าสกิตเตอร์อินฟินิเมตขอย้ำต่อ เจ้านากาตัวร้ายผมฉกของหมดเลยครับตอนนี้ น่าจะตายย้ำหรือเปล่าแต่นี่ทีครับเอาถึงด้านตัวของฝั่งไอ้ไพมอสปีดมาดวงครับ และนี่ยังไงต่อสกิตเตอร์สกิตเตอร์เรียบร้อยครับ โอ้โห ตัดเอจิสกันอย่างนี้เลยฮะ แต่ถามว่ามีผลอะไรไหมก็หน่วงระยะ timing ครับเอจิสชีตครับผมของด้านฝั่ง Liquid นั่นแหละ เหยียบมาซ้อมครับฟอสไฟไปแล้วกลิมเมอร์ถอยออกครับสเนคิง เปิดมาดูไฟครับยัดเลยฮะ จะนักลูดทอมเมนเตอร์ไปก่อนฮะ ทางด้านนายผมวอสเวครับได้กดิมชานะ ดีเจอร์แรมนั้นลาไปโดนเคฟทะลุไปฮะทำ damage
Dire's top tower is under attack.
ล็อกแต่คนพอ ไม่สนใจ Liquid ครับก็
Dire's top tower.
ถล่ม tower แล้วก็บาร์แรกต่อไพเบอร์สปีดเปิดมาโซนครับ เปิดดูบูมาจังหวะนี้โพเทคดึงกันไปครับเทนไซ ใครจะมาใครจะไปก็เจอกันซะหน่อยครับด้านของนิชาบอกใครในแนวหลังเปิดลำมา เอาไงกันดีครับ เปิดลำมาสกิตเตอร์ครับ บี เค พี เปิดสวนครับแบบนี้แล้วก็ลูดตายไปครับดูปูยังคงทำงานครับนายครับสกิตเตอร์แตกพ่ายครับ แล้วก็ซื้อเกิดมาสกิตเตอร์ แรมนั้นถอยออกมาก่อนครับนิชา แล้วตรงนี้ครับผมฝ่ายนั้นเออร์ซ่าผมโดนไปหนักครับเอ็นเรดเปิดไว้ทน damage กันไปฟีซิงฟิลเปิดโซนกันไปก่อนครับโซนกันไปก่อนริมเนตเวมาตัด damage ทางด้านซ้ายครับเหยียบบอลซ้อมครับงัดลงไปที่เตอร์ทรีเตอร์ทรีโดนซินเตอร์และเชนฟอนกับโมชิกันยับไอซ์ไปก็วางแล้วครับหนืดสโลจัดม้วนมาจะลูดถึงด้านฝั่งเตอร์ทรีครับเรียบร้อยไปกันนิชาครับผมอย่างนี้มีสตันฟัดเปิดจากด้านฝั่งเมเคเรียบร้อยก็อดไลน์เมเคแล้วตอบยามต่อซักซ่าแตกพ่ายดับเบิลคิวบิยอนก็ไลน์ปิดฉากกันไปทีมไว้เป็นทางฝั่งทีม Liquid ครับชนะไปก่อนในเกมแรกฮะ ไหลๆกันมา นายแล้วก็สกิตเตอร์
The battle begins.
แปะลงมาครับยัดไปครับที่เดินฝั่งนาย นายถอยมานิดๆครับผมโดนหน่วงมา ทั้งปลัดแกเนตทั้งไรใช้แล้วขวานก็คุยกันไปก็ปิด damage ลงแล้วสติกกี้บอมแปะลงไปก็เรียบร้อยนะครับ ว้าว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  บาซิเกอร์บอกตีหน้าครับอย่างที่บอกครับจะต้านไหวหรือเปล่าแล้วแปลซ้อมมาจากนี้ครับบ็อกซี่ครับ เก็บถึงด้านฝั่งสเนคิงครับโอ้อะไรก็ดูดีไปหมดครับวันนี้ Liquid เบอร์เซอร์เกอร์คอหนึ่งไว้ฮะ ด้านนี้ครับไปที่ไหลครับยัดลงต่ออ่าเจอควงผิวแล้วรัวๆครับฝั่งนี้ก็คุยครับ ตัดคืนกลับเหมือนกันครับทางด้านอีเซเนีย เจอจังหวะเผลอเบอร์เซอร์เกอร์คอนี่ ถ้าหลายอยู่นี่นี่แอคก็จะควงครับ แบทเทอร์เกอร์ไปบอกแล้วบัตรไรมาครับระเบิดใส่ครับ วงพลิ้วแบบหนักๆหรือเปล่าแต่ก็ไม่ไหวครับตัวที่ฟรีครับล่วงไปไฟที่ไล่ผลักไปก่อนครับทางด้านฝั่งซักซ่า เกือบแถมหนึ่งฮะ หัวเนี่ยยาระบาดสีบอมมาใส่แล้วขวานจ้วงมาเต็มข้อผม โอ้โหตามนัดพอดีฮะสกิตเตอร์แตกพ่ายผมเจอสติ๊กกี้บอมไปเพิ่มใส่เคลี้ยงขวานะ วาย เอ็กซ์ ไปเลยครับแล้วดึงมาใส่ต่อที่ฝั่งนาย จากนั้นนายครับผมมานาบอลครับต้องถอยก่อนนะตอนนี้ ตามล่าสุดขอบโลกไปเบอร์เซอร์เกอร์คอโดนอาเคนเคิร์สไปฮะ เบอร์เซอร์เกอร์คอมา ขอควงพิวให้หนักที่สุด โอ้โห ควง พิวติดต่อไม่
Dire's middle tower is under attack.
ได้ตอน นี้ อาจจะเคิร์สแล้วก็ปัดไรแล้วเตอร์ทีโดนล่าครับจากด้านมิกกี้ฮะ โอ้อันอันสี่ได้แล้วนะสติ๊กกี้บอมหน่วงกันมาเบอร์เซอร์เกอร์คอไปครับขอสับแตกสักคนแต่สองมาขั้นไปก่อนเซฟและอีซีเนียครับ การล่ายักษ์เขาตอนนี้ขึงครับใน สามทิศครับแต่ว่าแรง
Dire's middle tower is under attack.
จัดครับสติ๊กกี้บอมเปิดมา ขึงครับผมเล่นนอกระยะกันไปครับ บัตรไรระเบิดยาวต่อเตอร์ทีโดนล่าโดนล่าโดน ล่าเรียบร้อย
Dire's top tower is under attack.
ครับ คิวลึงสปีครับพอร์ตบ็อกซี่ครับ ขึงสามทางเลยครับแอคแบบยืนแอคอย่างเดียวยืนหมุนอยู่กับที่ฮะ ลูกพายุพัดก็มาแล้วก็สตาร์ทเปิดผ่านเข้าไปครับบอลเลยนี่ครับโมงย้ำต่อวอลเช็คปัดลงไปผมกดเทิร์นไปที่ไหลดึงสู้บอดี้บล็อกไว้ครับเทิร์นใส่ใส่เวลห้าครับไม่มีหน้าตัวของฝั่งนี่ฮะหายมารอครับ มาเป็นโกลบอลไซเลนเลยครับ โอ้โห เซฟถึงด้านฝั่งนิชาไว้ดีครับ แต่เบรดไฟมาโซโลไฟนิชาบอกกัดฟันไฟดิ้งไหลไปแล้ววาร์ปวาร์ปได้ทันไหมโอ้โหนิชารอดครับ
Radiant's top tower.
ไม่ก็บอกอิสเนียขอเจ็บแทนครับ ก็ถือว่าจ่ายไปเยอะเต็มที่ขวานจ้วงมาใส่ตัวทีครับจอนิดๆยิงกดเดินฝั่งอิสเนียครับเรียบร้อยไปฮะ พอเสกดึงกันไปครับใส่หนักทันทีนายแบลซอลงย้ำต่ออีกทีครับ ดาโดฝั่งอินเซนีครับยืนคืนครับรอบนี้ไปครับนิชาจัดการนายเรียบร้อยฮะ แล้วนี้ก็ทุนดาก็เก็บที่ด้านฝั่งเอจีซอวีมอร์ทัลฮะ
The Radiant.
สกิตเตอร์ทามมิ่งโลชาครับเออร์ซ่าครับ หวานจ้วงมาโซลบไลครับแต่ไม่สวนได้รับเจอแล้วก็บาดไรครับ โดนไปบอลล็อกขาตัวทีครับไม่ให้ทำเกมฮะ สติกกี้บอมหน่วงมาที่สกิตเตอร์ครับโดนไปครึ่งหลอดฮะ ระเบิดตัวร้าย เอามารออยู่ไปครับผม ด้านนี้ครับในต่อจัดหนักไปครับดีชาจัดการด้านนายครับเรียบร้อยฮะ
Tower is under
ด้านนี้สกิตเตอร์ผมจัดการอิเซเนียยัดลูกต่อฮะ เปิดมาครับตรงยับต่อยหนึ่งทีครับจากด้านตัวของบ็อกซี่จัดการเตอร์ที่ทรีครับเรียบร้อยฮะ แลกกันสองสองครับผมแบบแน่นๆเครื่องฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ยิงมาวอลเซครับบอลนิ่งเปิดย้ำต่อ บี เค บี เปิดไหมฮะ ด้านตัวของฝั่งนายก็พยายามจะขยับครับ เนคิงอิปิตัสควีก็ต่อตีกองมาครับบอลนิ่งเปิดปาดไปปาดมาเดี๋ยวนี้ครับท่านนายครับแตกพ่ายแล้วสเนคิงก็ไม่รอดนะแล้วกิ้งย้ำต่อวิ่งไปที่สักซาแต่เปิดซิงเกิลคอมาแต่โกโบเซนเปิดไปแบลซอมเดิมต่อทำให้ทางด้านฝั่งนี้ก็สับแตกไม่ได้หมดสกิตเตอร์ละลายไปแล้วก็เติร์ดที่ทรีครับทิปเปอร์คิวได้ไม่เก้ครับ โอ้โห
Radiant's middle tower
เล่นดีกันหมดเลยครับ Liquid ตอนนี้ขัดคอมโบครับโกโบเซเลนมาแล้วแบสซอฟของด้านฝั่งเท็กชี่ครับ โอ้โหนี่ฮะ อย่างที่บอกครับไซเลนเซอร์ตัวร้ายครับ บอลเลนนิ่งปาดมาเลยครับจังหวะที่ บี เค บี หมดพอดีครับดากอนไนท์ แล้วก็กลิ้งปาดยาวต่อครับเบอร์เซอร์คอมาครับจังหวะนี้แต่โกโบเซเลนมาครับเออร์ซ่าเกือบได้ขวดนะครับแต่โดนเนี่ยเท็กชี่แบลซอฟไปแล้วทางฝั่งตัวของนี่ครับ เออร์ซ่าเล่นไม่ได้เลยครับโอ้โห แม่สะใจกันสุดๆเลยครับทางด้านตัวของฝั่งทีม Liquid แบลซอมาเกี่ยวครับไม่ถึงครับ
Where are you going?
ดึงกันไว้ก่อนดักเทลสตันเปิดผ่านมา ดานีเปิดสเกอร์คอครับยัดไปกดฮิวแล้วโดนสับแตกอยู่ดีครับเก็บงานมาได้ครับเตอร์ที่ทรีฮะ โกบงโกบอล ยืนตัดสโมครับนาย
Tower is under attack.
หายไม่เจอตำแหน่งไม่เคลียร์ครับ นกสองมาอยู่บอลเลนนิ่งเปิดมายังไงดึงไว้ก่อนครับแล้วรับเจอวางไปโกโบเซเลนเปิดย้ำต่อ บี เค บี ได้ครับสกิปเตอร์ เอาละครับ บี เค บี ลั่นไปทั้งคู่ฮะตอนนี้ เบอร์เซอร์เกอร์คออ้าวยังไงดีครับคอพื้นหรือเปล่าครับทางด้านฝั่งตัวทีครับโดดไม่ได้ครับแล้วก็เปิดย้ำต่อไคแบบหนักครับเบอร์เซอร์เกอร์คอมาจังหวะนี้แต่ก็ไม่ไหวครับทางด้านตัวของฝั่งตัวทีแปลซ้อมมาเกี่ยวสองกับบ็อกซี่ครับใส่หนักจะเต็มสเนคิงครับยืนปาหอกอยู่ทางด้านมิกกี้ไคหนักๆซัดยาวๆไปสเนคิงล่วงไปครับทางด้านฝั่งนิชากิ้งจนมานาหมดเบอร์เซอร์คอมามาสไลด์ช่วยด้านนิชานิชาโดนสับแตกไปหมด double kill ครับของฝั่งมิกกี้ครับมิกกี้ไล่ตามต่อฟาดลงยับไปหลบทางด้านตัวของบัตรไรมาฝั่งตัวนี้ทีจะโดดคอโยกหลบคอไปครับผมทางด้านนี้ครับนายครับล่วงไปครับโดนระเบิดของนั่นเทคชี่พยายามจะไขบอกสับแตกหรือเปล่าสับแตกไปโดนสติ๊กกี้บอมหน่วงมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับตัวนี้ทีแล้วอันสต็อปเปเบิล ของด้านฝั่งเมกเทครับผมและทันด้าครับทีมไวครับ Liquid เสียไปสามตัวครับ โอ้โหกองเชียร์ Liquid เยอะจัด เออซาโลชาทามิ่งครับ ฝั่ง Liquid จะบีบหรือเปล่าฮะ บรรยากาศเดิมๆ Let's go Liquid ครับ
Radiant's middle tower is under attack. Roshan has fallen to the
เอ็ดคิดมาครับถึงด้านสกิตเตอร์ บอลนิ่งวอลเซกดึงไว้ใส่ด้วยดักโกไนท์ดักโกไนท์ บี เค บี เปิดเสริมแรงไปก่อนครับตีดักโกไนท์ตัวแตกคา บี เค บี แล้วครับเธอพีเคแล้วเปิดสเกอร์คอมาย้ำต่อในวันนี้โกโบเซเลนด้วยครับเอาโหได้ยังไงครับทางด้านฝั่งตัวดีทีก็ร่วงไปครับบ็อกซี่ครับยอมแลกไปในจุดๆนี้ครับเออร์ซ่าเสียจิโซมีมอร์ซอลฮะอิลูมิเนตเวฟมาจะไปที่ไหลผักไปก่อนครับแต่ก็ละลายอีกทีครับสกิตเตอร์ครับสไลด์ครับช่วยด้านฝั่งนิชานิชาล่าต่อที่ด้านซักซ่าซักซ่ากดกลิมเมอร์ครับทางด้านเมเก้เมเก้บอกรู้ครับรู้ทันนะว่าจะเดินสวนมาแยกกันไปคนละทิศคนละทางตียาวซ้ำแต่ว่าไม่มีดิสเบิลครับจากคอนสตานต์นั่นเองครับรอดไปได้กับทีมไวครับซันดรา เอ็นเฟรดเปิดมาจังหวะนี้ก็ทุบยาวๆอีเซนีร่วงครับ ไม่มีซื้อเกิดมาจ่ายหน้าตัวของฝั่งโกโบเซเลนด้วยฮะ ตบใจมาเบอร์เซอร์คอหนึ่งสองมาจากที่ควงพี่ไปทางด้านนิชาบอกเข้าแนวหลังใส่นายนายเปิด บี เค บี ยืนไฟสู้ครับแล้วตอนนี้แอคก็ละลายไปครับผมเนื่องจากว่าค้ำไม่ไหวแล้วเซิร์ชกิตเตอร์ก็แตกพ่ายผมด้วยพลังแห่งเงินตราออกมาบอกไม่โดนบัตรไรครับถึงด้านฝั่งเซคิงซื้อเกิดมาแล้วก็น่าจะได้แบ็คครับผมเมเคครับผมจัดการครับเก่งกันไป triple kill ฮะ ถ้าไปสิบเอ็ดตายหนึ่งครับผมถึงด้านเมเค
Radiant's bottom tower has fallen.
สติกกี้ ปอมาโปยดันไปครับบอลเลนนิ่งเปิดมาซักซ่าโดนวอลเซกดึงกันไว้ยังไงต่อดีซามาแล้วแต่ไหวหรือเปล่าโดนสปิกกี้บอมพ็อกซิ
Radiant's bottom tower is under attack.
มิตี้ไม่ไม่รอดเอาต้าคิวของแมคเคครับ โอ้โห
Gotcha! Dire are scanning.
ตันใหญ่นะครับแบบไม่ต้องรีรอฮะ นวดเน้นๆใส่ครับสเนคิงเรียบร้อยครับ วอลเซ็กเดินไป บี เค บี ครับ เล่นมาก่อนครับตอนนี้นะโดนรับเจอครับผมทะลุ บี เค บี ฮะ damage เพียวครับแบบนี้ตายครับนาย โกบอลเซเลนเปิดมาครับวิ่งกันเลยครับเออร์ซ่ายาวๆครับ Let's go Liquid อีกเดียวเทคชี่ครับผมมาเป็นอีออดีครับแล้วรองเท้าการเดียนของแน่นเครื่องมาก
Radiant's top tower is under attack.
ว้าวแล้วครับสเน คิง เอาโดน stun มาครับจังหวะนี้แล้วก็ปาดใส่ต่อที่เตอร์ทีครับและซอก็มาเต็มข้อบ็อกซิมิตี้มาไม่รอดครับเตอร์ทีบอลไลนิ่งเปิดมาครับโกบอลเซเลนไปแล้วแยกล่างแล้ว บี เค บี วิ่งครับทางด้านฝั่งนายตี stun เปล่าตี stun ไหมตี stun ไหมเรียบร้อยครับ double kill ของเมเคครับ
Radiant's top tower is under attack.
เดินหน้าตีละลายหมดเลยครับทางด้านฝั่งทีม Liquid ครับชุนดาต้านไม่ไหวฮะ เสียไปสามตัวครับ บาซิเกอร์
Radiant's middle tower is under attack.
เหลารัวเลยครับแบบนี้
Radiant's middle tower has fallen.
เปิดเลยคอมาจังหวะนี้โดนสองตัวครับ ทำได้สวยแต่โกบอลเซเลนมาต่อเขาบวกกันไม่ได้ครับแล้วตีไปครับผมเตัวนี้ทีแตกไฟบัตรไร้ระเบิดมาย้ำต่อสกิตเตอร์พยายามจะเหลาสแต็กไปครับผมใส่หนักที่เมเคยังไงครับโดนใครครับเออร์ซ่าเออร์ซ่าถ้า บี เค บี หมดก็หมายถึงชีวิตครับเรียบร้อยไปครับ ละลายกันหมดแล้ว จี จี คอไปด้านของฝั่งทีม Liquid ครับได้ไปต่อครับในสายล่างครับผมส่วนนั้นทันด้าตกรอบไปฮะ